بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي <coughs> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ ชีวิตของเราของคนเนี่ยนะครับจะมีโรคภัยไข้เจ็บ มากมายไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมัน นะหลัก <coughs> หลักๆก็คือ เบาหวาน นะครับความดันไขมันนะครับประกอบกันอยู่เหล่านี้เป็นต้น <coughs> โดยเฉพาะเบาหวาน โดยเฉพาะความดันโดยเฉพาะไขมัน ไขมันเนี่ยจะเกิดขึ้นเนื่องจากเรารับประทานอาหารมากๆนะครับพอไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดส่วนมากแล้วมันก็จะตามมาก็มีเบาหวาน ตามมาก็มีความดันนะครับ เนื่องจากสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการอะไรครับการกินของเรา เพราะนั้นถ้าไปดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับการกินเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆนานา พอมองย้อนไปสู่คำสั่งของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็พบว่า <coughs> ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้วางระบบ เกี่ยวกับการกินไว้ ชัดเจนมากที่สุดเวลาระบบการกินที่ท่านรอซูลวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะทำให้ลดโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างมากมายโดย เกินที่เราจะนะพิจารณาได้ เกินที่จะคิดได้ วันนี้ผมก็อยากจะนำเสนอหะดีษสักหนึ่งหะดีษนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ให้เห็นภาพเลยว่า นะครับเวลาที่เรารับประทานอาหารมากๆเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรแล้ว ท่านรอซูลวางกรอบในการรับประทานอาหารไว้ยังไงท่านรอซูลบอกมาละอาดาอาดามิยนวีอาอัชรันมินบัตเน นะครับคนเราเนี่ยเวลาที่รับประทานอาหารมากๆนะครับมันเป็นโทษนะชัรรอนมันเป็นโทษ ก็หมายความว่ากินอิ่มมาละอาดามิยนถ้าเกิดเขาบรรจุในกระเพาะอาหารของเขาเนี่ยแบบเต็มที่เลยเนี่ย นะครับชัรรอนมันเป็นโทษนะอันนี้คือคำบอกเล่าของนบี บิฮัสบิบเนี่ยอาดามุลกมาเตนยุกิมนะสุลบะฮู จะกินแบบไหนที่มันสมบูรณ์จะกินแบบไหนที่มันเหมาะสมจะกินแบบไหนที่ มันจะปลอดโรคและทำให้ดีก็คือท่านรอซูลบอกว่า กินแบบว่าพอประทังพอให้ยืนได้ให้มีกำลังทำงานได้ นะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็กินพอประมาณให้มีกำลังทำงานได้ และหิวบ้างก็ดีนะครับ ฟะอินกานะลามะฮาละตะ ฟะซุลุซุลิตออามิฮิถ้าเกิดว่า มันไม่ได้นะมันมีปัจจัยบอกว่าอยากจะให้กินให้เยอะว่างั้นกินให้เยอะจะทำไง ให้แบ่ง กระเพาะของเขาเป็น3ส่วน นะนั่นก็คือฟาซุลุซุลิตออามิฮิ1ส่วน1ใน3เนี่ย1ส่วน3นี่ให้กินอาหารไป วาซูลุซูฮูวาซูลุซลลิชรอบีอีก1ใน3ให้เป็นน้ำไป วาซูลุซูลินาฟาซิฮีอีก1ใน3เนี่ยให้เป็นลมไป ก็หมายความว่าถ้าจำเป็นจะต้องกินกันแล้วแล้วก็นะครับ ต้องแบ่งกระเพาะเป็น3ส่วนก็คือ1มีอาหาร1มีน้ำ1มี อะไรนะมีลมอากาศ1นี่คือว่าเต็มที่แล้วนะครับตามอันอิสลาม แต่ถ้าเกิดว่ากินเต็มที่เลยกินปึ๊ก เต็มเลยกระเพาะนะครับถ้าถึงกระเดือกเนี่ยเป็นโทษครับ นะเป็นโทษเป็นโทษมากๆเลยก็หมายความว่ามันจะทำให้กระเพาะของเราเนี่ยไม่ได้พักผ่อนแล้วมันก็จะเป็น มันจะตกค้างโดยเฉพาะยิ่งเวลากินอาหารตอน มืดๆเดี๋ยวแล้วนะครับหลังอิชาอะไรอะไรประมาณนี้นะครับจะทานอาหารไปจึงกินมากมันก็อันดับแรกนะครับหนึ่งระบบการย่อยของกระเพาะเหนื่อย นะครับกว่าจะย่อยจบ ก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าจะ พอย่อยไม่หมดมันก็ไม่นอนนะครับนอนไม่หลับโดยเฉพาะคนที่สูงอายุ ประการต่อมาเนี่ย ร่างกายไม่สามารถจะไปทำงานอะไรได้แล้วนะครับเพราะว่านอน มันก็จะเป็นไขมันตกค้าง พอเป็นไขมันตกค้างมันก็จะไปอยู่ตามเส้นเลือด พอเป็นอยู่ตามเส้นเลือดปั๊บเนี่ยมันก็ไปอุดตันบ้างอะไรบ้างนะครับเกิด สมองเสื่อมบ้างช็อกบ้างอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็ เวลาไขมันมันไปอุดตันเยอะๆเนี่ยนะครับมันเวลากินอาหารไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลไปค้าง ก็จะเป็นเบาหวานอีกนะครับ เบาหวานความดันทั้งหลายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการกินของเราซึ่งเป็นการกินที่ไม่ถูกต้อง ทีนี้ จะทำยังไงให้ถูกต้องก็ต้องมาดูที่นบีบอกว่า กินที่ดีที่สุดก็คือกินน้อยๆนะครับกินให้หิวบ้าง นะ กินน้อยๆกินอย่าให้มากกินพอประทังแล้วก็ให้มันหิวบ้าง พอหิวบ้างเนี่ยมันจะเอาอะไรจะมีอะไรเอาไขมันเอาอะไรจะมีอะไรไปย่อยจนหมดนะครับพอย่อยจนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะโรคภัยมันก็จะไม่เกิด นั่นหมายความว่าเวลาคุณกินน้อยแล้วก็เวลา คือเดือน วันจันทร์วันพฤหัสเนี่ยก็บวชด้วย มันจะย่อยเอาไขมันออกหมดพอไขมันในเส้นเลือดไม่มีครับเลือดก็จะส่งไปสะดวกสบายนะครับไป น้ำตาลเนี่ยมันก็จะมีน้อยนะครับเลือดก็จะส่งไปเลี้ยงสมองนะครับ ร่างกายต่างๆนานาเนี่ยก็จะ สมบูรณ์ แต่เวลาที่มันเป็นมีไขมันมากๆหรือว่ามีน้ำตาลมากๆเบาหวานเนี่ย เลือดมันจะหนืดนะครับเช่นมีน้ำตาลมากๆมันเลือดมันจะหนืดมันก็จะไปเลี้ยงสมอง ยากมันจะทำให้ประเภทว่ามันจะทำให้กลายเป็นเขาเรียกว่าความจำเสื่อม ได้หน้าลืมหลังอะไรประมาณนี้นะครับ และบวกกับเราไม่ได้ออกกำลังกายเรื่อยๆนะครับมันก็เลยไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านนบีบอกอัลมุมินุนกวีคอยรอนมินันมุมินุดอยมุมินที่แข็งแรงนะครับดีกว่ามุมินที่อ่อนแอมุมินจะแข็งแรงก็ต้องออกกำลังกายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังออกกำลังกายในการทำงานทำความสะอาดบ้านดูแลช่วยเหลือต่างๆนานาเนี่ยนะครับกับชุมชนช่วยเหลือมัสยิดช่วยเหลือโรงเรียน เหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแต่เวลาเนี่ยทำเนี่ยอย่าลืมนะครับ ทำเพื่อให้อัลลอฮ์พอใจทำเพื่ออัลลอฮ์เป็นหลัก ส่วนนี้จะตามมาแต่อย่าไปเนียดทำว่าเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อให้ไขมันลดเพื่อให้นู่นให้นี่เดี๋ยวมันจะได้แค่ตรงนี้ นะครับอินนามะลามาลุบินนียะทุกๆอามันขึ้นอยู่กับอะไรครับอยู่กับการเนียด ว่าอินนามาลิกุนริมรีเอ็นมานาวาเขาก็จะได้ตามที่เขาเนียดถ้าเขาเนียดว่าเพื่อให้ไขมันลดให้เบาหวานลดมันก็ได้ตรงนั้นแค่ตรงนั้นแต่ถ้าเนียดเพื่ออัลลอฮ์เพื่อให้อัลลอฮ์พอใจนะครับ เราจะได้ผลบุญจากอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ตาลาก็จะให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับก็สุดท้ายนี้ ก็สรุปว่าการกินแบบรอซูลที่รอซูลสั่งไว้ก็คือแบ่งกระเพาะเป็น3ส่วน1อาหาร2น้ำ3ลม นะอากาศนี่คือการกินที่ดีที่สุดกินแบบ บุคคลที่จะไปอยู่สวรรค์กันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์